สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูอากาศยามเช้าๆ นะคะ ตรงนี้ที่บ้านเราค่ะ นี่สงสารชาวนาชาวเกษตรชาวไร่มากเลยนะคะ ดูค่ะ เมื่อคืนคงจะฝนตกแล้วก็ลมแรงมากๆ ดูป่าข้าวโพดเขาค่ะทุกคน เรียบราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะ เรียบแป้เลยค่ะ แต่บ้านเรามีอากาศ มีบรรยากาศตรงนี้ มีหมอกนะคะ ยามเช้าๆ ค่ะทุกคน บ้านเราค่ะ มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ตรงเนี้ย ดูค่ะ ที่ปลายตรงที่เป็นภูเขานะคะ มีหมอกเต็มไปหมดเลย สวยจังเลยค่ะ ทำยังไงเขาจะขึ้นมาล่ะคะเนี่ย ต้นข้าวโพดของเรา น่าสงสารมาก เขาล้มหมดเลยค่ะ ล้มเป็นไร่เลยนะคะ ล้มเยอะเลย แปลงเนี้ยคือล้มหมดเลยค่ะทุกคน แปลงถัดไปไม่ล้มนะคะ นั่นต้นตั้งโตค่ะ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กๆ นะคะ คือยังไม่มีแอ้ข้าวโพด ไม่มีไหมข้าวโพดนะคะ ไม่มีฝัก ล้มหมดเลย ตรงนี้ค่ะ หน้าบ้านทนายนะคะ